มาดูบรรยากาศยามเช้า ของบึงสัพพงาย อำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรกันนะครับ ว่าบึงสัพพงายแห่งนี้ วันนี้อากาศหนาวครับ ดูความสวยงาม บรรยากาศยามเช้าของบึงสัพพงายแห่งนี้นะครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ บึงสัพพงาย จังหวัดพิจิตรครับ ผมจะพาไปตามเส้นทางที่ปั่นจักรยานนะครับ ดูความสวยงามของทะเลหมอกยามเช้าๆนี้นะครับผมตามมาครับ ความสวยงามของทะเลหมอกณวันนี้ครับ อากาศค่อนข้างจะเย็นครับ ทะเลหมอกวันนี้ครับสวยครับหมอกลงหลายครับวันนี้ครับความสวยงามของเส้นทางการปั่นจักรยานของผมในวันนี้นะครับ บรรยากาศดีครับวันนี้หมอกลงเยอะมาก ทะเลหมอกณวันนี้ครับสวยครับ เดี๋ยวตามมาดูด้านในนะครับว่าจะสวยสดงดงามขนาดไหนครับอีกมุมหนึ่งครับที่ ดูทะเลหมอกยามเช้าใน ไร่อ้อยแห่งนี้นะครับ อ้อยก็ พร้อมที่จะตัดเข้าโรงงานแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดู ดอกอ้อยกันว่าเป็นยังไงนะครับ ตามมาครับแปลงเตรียมดินปลูก อ้อยในฤดูกาล ที่จะถึงนี้นะครับ ในส่วนนี้ นี่คือแปลงอ้อยครับ หมอกลงเยอะครับดูจะมืดกันไปหมดเลย หมอกความสวยงามครับ ของทะเลหมอกเพียงหมอกตอนเช้าๆนี่ครับ หมอกลงเยอะครับปีนี้ครับ นี่ก็สวยครับ จุดเวิ้งที่ ชาวไร่ตัด อ้อยกันไปบ้างแล้วครับผม นี่ตัดอ้อยเตรียมไปขยายพันธุ์ในฤดูกาลนี้นะครับ ช่วงนี้อ้อยจะพร้อมที่จะขยายพันธุ์กำลังสวยครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการเปิดหีบส่งเข้าโรงงานครับ อ้อยจะแก่ หมอกลงสวยครับเช้านี้ครับ บรรยากาศยามเช้าๆครับ เดี๋ยวมาดูด้านในนะครับ สวยความสวยงามของที่นี่ครับ เวิ้งแต่ละเวิ้งครับสวยงามครับ บรรยากาศดีนะครับวันนี้ ไร่อ้อยคอยรักแห่งนี้นะครับ นกหนูนกป่าก็เยอะครับบินเต็มไปหมดครับ นกกำลังจะออกจากรังนะครับ ครับนกเยอะครับ นกนี่กลุ่มนี้คือนกนอนครับแปลงนี้ นกจะนอนกันเยอะมากครับ เป็นทางไปเลยครับนกครับ ทางนกออกนะครับ เยอะมากครับ ครับผมวิวสวยงามยามเช้านี้ครับ เช้านี้ในไร่อ้อยควายรักแห่งนี้นะครับ ความสวยงามของบรรยากาศ ยามเช้าของไร่อ้อยแห่งนี้นะครับ บรรยากาศนกออกรังกันครับผม นี่คือจุดที่นกนอนกัน เยอะมากครับในแปลงนี้ครับ เป็นที่รวมของนกเอี้ยงนกป่าครับ ที่นอนณจุดนี้ครับ ดูบรรยากาศสวยๆนะครับ นกออกจากรังครับ ความสวยงามครับ ยามเช้าของแห่งนี้ครับ สวยงามนะครับ วิว มุมกว้างนะครับ ความสวยงามของ เช้านี้ที่ไร่อ้อยในแห่งนี้นะครับผม ความสวยงามครับ ความสวยงามของเช้านี้ครับ มาดูนก ออกจากรังครับ นกสารพัด ชนิดครับที่มานอน อาศัยนอนในป่าอ้อยแห่งนี้นะครับ เยอะมากครับ การนอนในป่าอ้อยนางน่าจะอุ่นกัน แต่ก็ มีชาวบ้านใจร้ายมาดักตาข่ายกันก็เยอะครับ นกที่โชคร้ายก็ติดข่ายเป็นอาหารของ มนุษย์ไป ต้องทำใจเหมือนกันครับ สัตว์น้อยเป็นอาหารของสัตว์ใหญ่ครับ ตัวที่รอดก็โบกบินต่อไปครับ นี่คือความสวยงามของ ยามเช้าณแห่งนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูดอกอ้อยกันนะครับ นี่ในส่วนของอ้อยที่ เริ่มออกดอกแล้วครับผม นกก็เยอะอยู่ครับ นกก็ยังออกอยู่เรื่อยๆนะครับ นี่ในส่วนของอ้อยที่ ออกดอกแล้วครับ มาดูนกออกรัง กันครับ นี่คือในส่วนของอ้อยที่เริ่มออกดอกแล้วครับ ดอกอ้อยนะครับ นี่คือในส่วนของดอกอ้อยครับ ผมพาไปดูใกล้ๆข้างในนะครับ จะสวยกว่านี้ก็เป็นบึงครับผม นี่ในส่วนของบึงสัพงายครับ เก็บกัก น้ำเอาไว้ รดอ้อยครับ ครับ ในส่วน ของดอกอ้อยครับ ดอกอ้อย อ้อยแปลงนี้จะ แก่หน่อยครับ ดอกอ้อยครับ นี่คือในส่วนของดอกอ้อยครับ บางต้นก็ร่วงโรยไปครับ เดี๋ยวจะพาไปดูใกล้ๆนะครับ ว่าดอกอ้อยเป็นไง บางคนก็ยังไม่เคยเห็นดอกของต้นอ้อยนะครับ นั่นคือดอกอ้อยครับ นะครับ นี่คือดอกอ้อยนะครับผม ด้านบนนะครับ ดอกอ้อย ส่วนด้านล่างคือดอกงอนไก่ที่ผมจับกล้องให้ดูความสวยงามครับ ด้านบนคือดอกอ้อยนะครับ นี่คือดอกอ้อยครับข้างบนนะครับ นี่คือดอกอ้อยครับข้างบนนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นดอกอ้อยครับ ส่วนนี้ก็เป็นดอกไม้ป่าครับ ที่ผมถ่ายติดขึ้นมาดู ครับ ดูดอกอ้อยชัดๆครับ อีกสักเดือนสองเดือนจะแก่จัดกว่านี้ละ อ้อยจะเริ่มออกดอกเยอะครับ ตอนนี้ก็ยังมีไม่มากเท่าไหร่ นี่คือดอกอ้อยครับ นี่คือส่วนของดอกอ้อยนะครับ ก็ยังไม่เคยเห็นดอกอ้อยคือแบบนี้นะครับ ต้นหนึ่งครับ มาที่ดอกนี้ครับผม นี่คือดอกอ้อยครับ เริ่มส่องแสงแล้วครับผม มีความสวยงามของวิวทิวทัศน์ณเช้านี้นะครับ บรรยากาศโดยทั่วไปครับ ในส่วนนี้ก็เป็นของเปลที่พักนอนของพวกเลี้ยงวัวเลี้ยงควายครับ สมัยนี้หาดูยากครับ นี่คือห้างที่พักของชาวบ้านครับที่มาอาศัยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายตรงจุดนี้นะครับ จะเป็นร่มสำหรับให้พวกเขาได้นอนกันครับ ครับ ในร่มไม้ครับ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นครับ ครับผม คลิปเยี่ยมชมบรรยากาศโดยทั่วไปของไร่อ้อยหรือบึงสัพพงายแห่งนี้ ก็คงยุติลงด้วยภาพสวยๆของพระอาทิตย์ยามเช้า ในเปลนอนของชาวไร่ชาวบ้านครับที่มาเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย ณ วันนี้เพียงเท่านี้นะครับ ครับผม นี่คือบรรยากาศวิวในบึงสัพพงายแห่งนี้นะครับผม ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ